สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
วันนี้อ้ายมัดเดินทางมาจากตี้ไหนครับ
จากน้ำจำ
น้ำจำตี้ลุกแพร่มาเนาะ
อำเภอสูงเม่น อำเภอสูงเม่น
สูงเม่นแหละ
ครับ
อยู่ตี้แพร่กะ
ครับ
เออ อันนี้มาครั้งตี้สองนะครับ
ครั้งตี้สองครับ
เออ อยากจะฮู้ว่าก่อนจะมานี่มันมีอาก๋านเจ็บจาใดครับ เจ็บตั๊ดไหนครับ
เจ็บข้อมือครับ
ข้อมือแหละ
ครับ
เออ ข้อมือนี่คือมันพลิกกะ ก็มันจาใดครับ
ผมยกของหนักครับ
ยกของหนัก ของอ้ายมัดนี่เยียะไม้เนาะ ครับ เยียะไม้มันจะต้องยกของ ต้องตอก ต้องอย่างหมู่นี้เนาะ
เป๋นมาได้ประมาณ 3 ปี๋แล้วครับ
3 ปี๋ครับ แล้วก็พอเป๋นปุ๊บ เฮาก็ต้องหยุดเลยละครับ ต้องหยุดไอ้โมตี้ต้อง
ผมหยุดแกะ
หยุดแกะ
ครับ
เออ ครับ ก็ต้องหยุดแกะไปก่อนเนาะ แล้วก็ไปเยียะอย่างอื่นเนาะ
ครับ
แล้วก็อันนี้ไปหาหมอแล้วหมอว่าใดพ่อง
หมอว่า หมอเปิ้นฉีดยาเข้าไปแล้วเปิ้นครั้งแรกหาย
ครับ
2-3 วันมามันเจ็บแถม
โอเค
ก็คือปิ๊กไปอย่างเก่า
ครับ ครับ
แล้วเปิ้นว่าหื้อ ถ้าปั๊มหื้อมาผ่า แต่ผมบ่ไปแล้ว เพราะว่าผ่าผม ถ้าผมผ่าผมต้องหยุดไป 2 ปี๋ เอ้ย 2 เดือน
อ๋อ เฮาบ่อยากหยุดงาน เฮาก็เลยบ่ผ่าเนาะ
ครับ
เออ หลังจากมาตี้นี่มันเป๋นใดพ่องครับ
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นละ ไอ้จุดตี้เจ็บก็เริ่มเบาลงละครับ
ครับ
เออ โอเค เริ่มขยับ เริ่มหยังได้นักขึ้นก่อ
ครับ
ฮับแฮง ฮับน้ำหนักได้นักขึ้นก่อ
ตี้นี่หัวนิ้วโป้งมันชาๆ นี่ผมก็ดีขึ้นครับ
ดีขึ้นเนาะความชาดีขึ้น
ครับ
ความปวดดีขึ้น
จาก 100% นี่มันก็เหลือสัก 20%
โอ้ ลดลงนัก
หายไป 80%
โอ้ หายไป 80 แล้วเหรอ ลดลงนักอยู่ ครับ ก็วันนี้เดี๋ยวเยียะแหมกำ วันนี้ครั้งนี้เยียะครั้งตี้สองเนาะ
ครับ
แล้วเดี๋ยวเฮากลับไปจับอาก๋านแหมกำเนาะ มันก็จะดีขึ้นแหม แล้วเฮาก็กด เอาไม้กดจุดกดเจ็บ กดอาทิตย์ละครั้งครับ จุดไหนตี้มันเกยกดแล้วเจ็บก็กดนั่นนะครับ พอมันฟื้นตั๋วเนาะ มันก็จะดีขึ้น ดีขึ้นเนาะ เออ อันนี้ก็ลุกแป้มากี่ชั่วโมงนี่
ประมาณ 4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมงเนาะ โอ้ นี่สุดยอดเลยนะ <laughs> โอเค แล้วก็วันนี้ปิ๊กเลยก่อครับ
ครับ กลับแล้ว
ปิ๊กเลยเนาะ เออ
ให้แม่บ้านอยู่คนเดียว
เออ อันก็ขับรถกลับดีๆ เนาะ ปอใจ๋ก๋านฮักษาก่อครับ
ปอใจ๋ครับ
ปอใจ๋เนาะ เออ เดี๋ยวอันเจอกั๋นครั้งหน้าครั้งเนาะ
ครับ
ครับ จะได้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ